สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับวันนี้ เรามาแซมยางกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้ สาวสวยมา ช่วยแซมนะครับวันนี้ อย่ายิ้มครับอย่ายิ้ม นี่ครับยางที่เรามาแซมก็ ยางประมาณ3ฉัดเลยนะครับเราเลี้ยงไว้นานนะครับเลี้ยงไว้ น่าจะ2 เดือนกว่าได้นะครับยางที่ นำมาแซมนะครับเพราะ นำมาเลี้ยงไว้เพราะยางชุดนี้จะเป็นยาง2 ปีนะครับ พอยาง2ฉัด3ฉัดมาปลูกมันจะได้ รีบๆโตทันกันนะครับ ส่วนนี้ตายค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้มา60งวดที่แล้วเอามาแล้ว40เอามาแล้ว100เบี้ยนะครับส่วนนี้ยังไม่พอนะครับ ตายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดูวิธีการนะครับ นี่ขุดหลุมนะครับเราจะขุดหลุมไว้นะฝนตกใส่เมื่อคืนนะครับ ให้ฝนตกใส่ก่อนนะครับให้น้ำขังอยู่ในหลุมเลยนะครับ เพราะดินของเราเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวค่อนข้างซึมยากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขุดหลุมไว้แล้วปล่อยให้ฝน ตกใส่หลุมจนเต็มหลุมเลยนะครับ แล้วก็ทำการ ผสมดิน ผสมปุ๋ยชีวภาพนะครับแล้วเอาลงนะครับ แล้วก็ปลูกนะครับ แล้วก็ทำเป็นแอ่งกระทะเลยนะครับ เพราะหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำเป็นแอ่งกระทะนะครับพอถึงช่วงแล้งนะครับ ด้านล่างนะครับไม่มีน้ำนะครับแห้งตาย เยอะนะครับยาง เพราะเราไม่ได้ทำแอ่งกระทะไว้นะครับ น้ำก็จะไม่ซึมนะครับเป็นดินเหนียวนะครับ ฝนตกแรงๆนะครับน้ำก็จะไหลหน้าดินไหลผ่านหน้าดินไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาปลูกนะครับซ่อมรอบที่2ครับ ปีที่แล้วเราก็ซ่อมไปรอบหนึ่ง ปีนี้ซ่อมเป็นปีที่2ในการซ่อมนะครับ เราก็ปรับปรุงพัฒนานะครับทำเป็นแอ่งกระทะนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำให้มันซึมลงใต้ดินให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อว่าหน้าแล้งนะครับ มันจะได้ช่วยให้ มีความชุ่มชื้นด้านล่างนะครับให้ยางของเราได้ผ่านแล้งไปได้นะครับ ครับปรับปรุงพัฒนานะครับเพื่อให้ยางของเรารอดในช่วงแล้งครับผม เพราะดินมันไม่ใช่ดินทรายนะครับมันเป็นดินเหนียวนะครับ ไปกันต่อครับ บริเวณนี้ก็ ปลูกไม่ได้นะครับเป็น หินด้านล่างนะครับขุดลงไปเป็นหินนะครับ ปลูกไปก็ตายนะครับหินรองพื้นด้านล่าง นี่ครับเราผสม ปุ๋ยชีวภาพแล้วเรา ก็เกลี่ยลงดินนะครับเวลาจะปลูกแล้วก็ ขุดพอดี ถุงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะเม็ดปุ๋ย นี่ครับเม็ดดำๆเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ เราก็ผสมจากด้านนอกนะครับดินแล้วก็เกลี่ยลงนะครับ เวลาเราจะปลูกนะครับก็ ขุดจอกๆพอดี นะครับถุงนะครับ ใช้มีด เล็กปาดถุงนะครับ ให้โดนรากน้อยที่สุดนะครับ หรือไม่โดนได้ก็ยิ่งดีนะครับ ทำการดึงนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเบ้ายางหรือในถุงยาง ที่เขานำมาเลี้ยงก้ายางก็จะเป็นดินเหนียวนะครับเพื่อนๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เบ้ามันแตกง่าย เราจึงใช้ดินเหนียวนะครับ นี่ครับดึงดีๆครับระวัง มันหลุดออกจากเบ้านะครับนี่ดูรากครับรากเต็มเลยนะครับนี่ยางมาเลี้ยงไว้2 เดือนกว่านะครับเพื่อนดูนะครับ รากกำลังพร้อมเดินเลยนะครับ เกี่ยลงเลยนะครับ เวลาใส่ปุ๋ยชีวภาพเพื่อนๆพยายามอย่าเทรองก้นหลุมเลยอย่างนั้นไม่ดีนะครับ เพราะ ก้นหลุมมันจะเป็นพวกรากแก้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าพวกรากฝอยรากที่เขาดูดอาหารได้มันจะอยู่ด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นให้ผสม นะครับปุ๋ยชีวภาพด้านนอกนะครับ แล้วค่อยเกลี่ยลงนะครับปุ๋ย ไอ้รากพืชนะครับจะได้ดูดสารอาหารจากปุ๋ยไปได้นะครับเพราะรากฝอยเขาจะอยู่ด้านนอก อย่าไปลองด้านล่างนะครับด้านล่างจะเป็นรากแก้วนะครับ รากแก้วจะใช้ ทำการแค่ยึดลำต้นนะครับ เราไม่ได้ดูดอาหารนะครับรากแก้วเพราะฉะนั้นให้ใส่บริเวณ ด้านนอกรอบนอกหรือด้านบนนะครับพวกรากฝอยจะมาหากินอาหาร ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ผ่านเพื่อนมา ปลูกซ่อมยางอีกเช่นเคยครับผมวันนี้60ต้น ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศช่วงสายๆนะครับใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับนี่ ดูครับแดดยังไม่ออกเลยนะครับ พายุเข้านะครับช่วงนี้ฝนตกเมื่อคืนนะครับก็เลยมาแซมยางนะครับ มาซ่อมยางเลยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ